วิทยาการคำนวณ ป สอง by ครูมนตรี
สนเทศอย่างปลอดภัย รู้จักข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลส่วนตัว การขอความช่วยเหลือเมื่อพบปัญหาจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัว อันตรายจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลส่วนตัวเป็นข้อมูลเฉพาะบุคคลที่ใช้ในการยืนยันตัวตนของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เช่น เลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน เลขบัญชีธนาคาร เบอร์โทรศัพท์ รูปถ่ายส่วนตัว และสำเนาทะเบียนบ้าน ที่อยู่ การขอความช่วยเหลือเมื่อพบปัญหาการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัว หนึ่ง แจ้งให้พ่อแม่ ผู้ปกครอง หรือครูทราบ สอง แจ้งผู้ดูแลเว็บไซต์เพื่อขอเปลี่ยนรหัสผ่าน สาม แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดำเนินการทันที สี่ แจ้งเว็บไซต์ต่างๆเพื่อขอระงับการเผยแพร่ข้อมูล ห้า แจ้งธนาคารเพื่อขอเปลี่ยนรหัสผ่าน อันตรายจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัว ในการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ อาจทำให้ผู้ไม่หวังดีวางแผนทำร้ายบุคคล หรือวางแผนมาขโมยทรัพย์สินเราได้ โดยบางครั้งการขโมยข้อมูลส่วนตัวอาจมาในหลากหลายรูปแบบ เช่น การใช้ผลประโยชน์มาหลอกล่อเพื่อให้บอกข้อมูลส่วนตัว คุณคือผู้โชคดี ส่งเลขบัญชีมา ข้อควรปฏิบัติในการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยี หนึ่ง ปิดโปรแกรมทุกครั้งหลังใช้งาน สอง ศึกษาข้อมูลการใช้งานให้เข้าใจก่อนใช้งาน สาม ดาวน์โหลดข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ สี่ ไม่นำอาหารและเครื่องดื่มมารับประทานขณะใช้งาน ห้า เปิดใช้งานซอฟต์แวร์รักษาความปลอดภัย หก ไม่เปิดปิดเครื่องบ่อยเกินความจำเป็น